สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเกณนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปทำกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ที่ชื่อว่า วาย จี Eat the Same นะคะ แล้วก็เราจะพาไปทัวร์คาเฟ่ของ วาย จี ที่อยู่ตรงข้ามตึก ในรูปแบบของการจำลองนะคะ อีกอย่างเลยที่จะบอกก็คือ มันมีเสื้อผ้าเข้ามาใหม่นะคะ เป็นเสื้อผ้าของ Blackpink ที่ไปแสดงคอนเสิร์ตที่โคเชล่า แต่ว่าการที่จะซื้อเสื้อผ้าก็คือต้องเข้าไปในแมปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไป อันดับแรกก็คือเลื่อนมาข้างล่างนิดนึงก็จะเห็นเป็นอีเวนต์ของ วาย จี แล้วก็กดเข้าไป อันนี้คือเข้ามาหน้ากิจกรรมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟัง The Same พื้นที่เชื่อมต่อศิลปินและแฟนๆ วาย จี ได้เปิดขึ้นแล้วใน ZEPETO ไอเทม Blackpink Coachella วางจำหน่ายที่ The Same ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้เท่านั้น ร่วมกิจกรรมค้นหาโปสเตอร์ลลิสาของลิซ่า คุณสามารถรับของขวัญพิเศษได้โดยไปที่แมป The Same จำกัดถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมก็คือ หนึ่ง ให้เพื่อนๆไปค้นหาโปสเตอร์ลลิสา ห้า แบบของลิซ่า ที่ซ่อนอยู่ในแผนที่ The Same แล้วถ่ายรูป สอง ให้เพื่อนๆอัปโหลดด้วย ZEPETO ไอ ดี ก็คือ ไอ ดี ของเพื่อนๆ แล้วก็ติด แฮชแท็ก The Same สาม ถ้าหากว่าอัปโหลดผ่านแบบ เอส เอ็ม เอส Instagram Twitter แล้วก็อื่นๆเนี่ย ก็จะมีโอกาสชนะเพิ่มขึ้น ส่วนรางวัลของผู้ชนะก็คือ หูฟังรุ่น Limited Edition แล้วก็เหรียญ ห้าพัน เหรียญ ลืมบอกว่าผู้ชนะมีแค่ร้อยคนเท่านั้น ระยะเวลาในการเข้าร่วมกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ แปด เดือนพฤศจิกายนนี้ ถึงวันศุกร์ที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนนี้ ผู้ชนะกิจกรรมทาง ZEPETO จะติดต่อส่วนตัวหลังกิจกรรมจบลง ก็คือทาง ZEPETO จะติดต่อไปยังข้อความในเกม ข้อควรระวังก็คือ ถ้าหากว่าใครตั้งค่าความเป็นส่วนตัวอยู่ก็ให้ปลดล็อกเป็นสาธารณะ สามารถให้คนอื่นส่งข้อความถึงได้ ก็อ่านจบแล้วนะคะ ถ้าแบบเลื่อนมาข้างล่างก็จะเจอแมปของ วาย จี Eat the Same อยู่ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปในแมปแล้วก็ไปทำกิจกรรมกัน อันนี้ก็คือหน้าตาแมปก่อนเข้านะคะ โอเค ตอนนี้กดเข้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องรอโหลดเข้าแมปสักแป๊บหนึ่งก่อน โอเคเข้ามาถึงแล้วนะคะ ใน map ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบ เหมือนจะเป็นคาเฟ่ของ วาย จี ใช่ไหม ที่ ทำให้แฟนๆขับมารอศิลปินหน้าตึก เฮ้ย ใช่จริงๆด้วย ตอนนี้คือแบบตื่นเต้นมาก เพราะว่าแบบ ในชีวิตจริงคืออยากไปมาก อันนี้ขอเวลาสักครู่นะคะ เพราะว่าปรับกล้องไม่เป็น ปรับมุมกล้องไม่เป็น เพราะว่าไม่ได้เล่นมานานแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะโอเคแล้วมั้งตอนเนี้ย เฮ้ย นี่มันขนมของ วาย จี ป่ะ ที่มันเป็นรูป วาย จี อ่ะ เฮ้ย ใช่ น่ารักมาก แบบ <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์คาเฟ่นี้กัน สักครู่นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่ไง ที่มันเป็นโปสเตอร์ของลิซ่านะคะ ที่เราจะต้องแบบมาถ่ายรูปกัน แต่ตอนนี้คือแบบงงกล้องมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหลังก่อนละกัน อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้น่าจะเป็นห้องน้ำใช่ไหม พอเข้ามาแล้วเราก็จะเจอแบบโปสเตอร์ของโรเซ่แบ็คพิงค์ แล้วก็ของบ๊อบบี้ไอคอนด้วย น่ารักมาก เดี๋ยวเราออกมาจากห้องน้ำก่อนนะ เพราะว่ามันแคบมาก เดี๋ยวเราจะลองไปดูที่หน้าประตูนะคะ เพราะว่าคาเฟ่นี้มันแบบตรงข้ามกับตึก วาย จี เลย นี่ก็คือเป็นหน้าตาของตึกใหม่ของ วาย จี แล้วก็ข้างๆก็เป็นตึกเก่า นะคะ นี่แล้วเราเดินเข้าไปไม่ได้หรอ อืม ถ้าเดินเข้าไปไม่ได้เราก็แบบเต้นเพลงลาลิสาไปเลย ไง อืม อินนะอินแมทจอ เซลาลิสเลมีลาลิสเลมีอู ตื้อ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  ร้องกบลิขสิทธิ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ เฮ้ย เกือบลืมทำกิจกรรมเลยอะ เรามัวแต่เล่นอะ โอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายรูป กับโปสเตอร์ นี่เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นโปสเตอร์ของลิซ่านะคะ จากอัลบั้มลาลิสา เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน สักครู่นะ เอ้า เฮ้ย มีคน มีคนมาแป๊บนึง ออกไปก่อน ขอถ่ายรูปก่อน อืม โอเคได้ละ เดี๋ยวเราจะรีบถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวมีคนมาอีก เสร็จแล้วก็กดบันทึก น่าเขาน่าจะให้ถ่ายแบบนี้นะ ใช่ โอเค ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะแบบไปถ่ายอีกรูปนึงที่มันอยู่ใกล้ๆกัน โอเค ติดโต๊ะ เออ เดินยากเหลือเกินแบบ เฮ้ย ไม่ได้เล่นนานแล้วแบบเดินยากมาก เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปลิซ่ากันอีกอันนึง ขอจัดมุมกล้องก่อนแป๊บนึงนะคะ โอเคได้แล้ว นี่ โอเค หนึ่ง สองภาพ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆกันก่อน ที่จะไปแบบด่านอื่น ชั้นอื่นสิ นี่ก็จะเป็นตรงเคาน์เตอร์ แล้วก็ที่นั่งรอ ของลูกค้านะคะ จบแล้ว เดี๋ยวเราลองไปชั้นอื่นกัน เราจะไปอันไหนดีอะ อ๋อ อันนี้ อืม อันนี้ อันนี้ถ้าจะไม่ผิดก็คือจะเป็นที่ วาย จี เปิดแบบให้ซื้อของหรือเปล่า ที่มันอยู่ใต้ตึกอะใช่ไหม เฮ้ย หรือว่ามันอยู่ ไม่สิ มันไม่ได้อยู่ในใต้ตึก มันอยู่ในคาเฟ่ น่าจะใช่มั้ง เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกัน เฮ้ย อันนี้ก็คือจะมีของศิลปินทั้งค่ายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตุ๊กตาหมีของ วาย จี ที่มันเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของ วาย จี อะ แล้วก็จะเป็นของ Blackpink ของ Treasure ของ iKON ต่างๆ Big Bang ก็มีมั้ง น่าจะมีหมดทั้งค่ายเลย อุ๊ย เดี๋ยวนะ มันเปลี่ยนชุดของจีซูได้เหรอ อ๋อย คืออะไร อ๋อ ก็คือซื้อให้เรามาซื้อเสื้อผ้าข้างในนี้ ที่เขาบอกเรา สวยมาก แต่ไม่มีเงิน แต่ แต่มันสวยจริงนะ ถ้าใครเป็นบิงอะห้ามพลาดเลย แต่ถ้าเป็น <laughs> บิงที่ไม่มีเงินก็คือ <laughs> เหมือนเราอะ เอาของฟรีไปก่อน เราก็ต้องทำกิจกรรม เอ้ย นี่คือ เฮ้ย นี่คือกระเป๋าช็อป เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาพามาดูกัน พามาดูอัลบั้ม นี่เราจะพามาทัวร์ ซีดีอัลบั้มของศิลปินในค่ายกัน ก็อันแรกก็เป็นของ Blackpink อันที่สองเราไม่แน่ใจ เป็นของอันนั้นอะจำชื่อไม่ได้อะ โอเค อันที่สามก็จะเป็น Blackpink แล้วก็น่าจะปฏิทินตรงนั้นน่าจะเป็นซีรีส์ของ วาย จี นะ วาย จี น่าจะใช่อ่ะ ซีรีส์อ่ะ คือ วาย จี อ่ะทำทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็น บง เป็นแท่งไฟของแต่ละวง สีฟ้าก็จะเป็นของ Rookie ของ Treasure สีชมพูของ Blackpink สีน้ำเงินของ Winter Winner Win อะไรสักอย่าง สีแดงเป็นของ iKON ใช่ไหม นี่ อันนี้ก็สีเหลืองเราไม่แน่ใจ อันบนไม่แน่ใจ อันล่างน่าจะ Big Bang เฮ้ย ของ ทู เอ็น วัน ป่ะ อันบนอะ ใช่ป่าวะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบของสะสมต่างๆ แล้วก็หมี ตัวหมีสีฟ้าที่ทุกคนคุ้นเคยกัน ที่ลิซ่ากับ จีซูมั้งที่ใส่ ที่ใส่มาหาแฟนๆน่ะ ที่ศิลปินในค่ายจะใส่กัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นของสะสมเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ มีโรเซ่เมื่อกี้ เฮ้ย อันนี้ของ Big Bang พ่อ คุณพ่อ เจ้าพ่อ นี่เป็นเจนนี่ แล้วก็ของสะสมต่างๆ กระเป๋า เสื้อผ้า น่ารักมากอะ อันนี้ก็คือในเกมก็คือจะจำลองสถานที่จริงๆเลยนะคะ แบบจริงๆเลยอะ มันเสมือนจริงมาก เดี๋ยวเราจะ ซูม อันนี้สวยมาก ถ้าใครไม่แบบ ไม่เคยไปแนะนำให้มาเล่นเกมนี้เลยแบบเป็นปิ๊งเป็นถึงเมย์เป็น ทุกอย่าง ที่แบบชอบ วาย จี ก็คือควรจะมาเล่นจริงๆ อุ๊ย อันนี้เราจะกลับไปหรอ ไม่ใช่ นี่เราพาทัวร์เสร็จแล้ว มีของคนที่เรายังไม่ได้บอกด้วย ก็คือเป็น เมื่อกี้อะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนนะ เราจะพาไปดูของ Treasure นะคะ เราถ่ายรูป นี่น่าจะนับรวมกับอัลบั้มลิซ่านะ เพราะว่าก็รูปของลิซ่าเหมือนกัน ตั้งแต่โพสมายังไม่ได้แบบโพสท่าน่ารักน่ารักเลย <laughs> เดี๋ยวเรานี่ไง เมื่อกี้ เมื่อกี้จะเป็นของวง Treasure นะคะ ใครเป็นถือเมย์ก็คือควรเล่นมาก แล้วก็ นี่ แต่เรา เราไม่มีท่า ของ Treasure เลย เราใช้ของ ที บาย ที ก่อน <laughs> ได้เหมือนกัน เป็น นี่ โอเค เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรไหม ไม่มี อันนี้คือเราจะไปคาเฟ่เหมือนเดิมนะ แล้วก็ไปอีกชั้นหนึ่ง ก็คือมีโปสเตอร์ลิซ่าสองอันเลย เรากดถ่ายก่อน เอ้ย บันทึก แล้วก็อีกโปสเตอร์หนึ่ง เราอยากโพสท่าบ้างอะ ขอเป็น เออ อะไรดี รูปหัวใจไหม เออได้ เดี๋ยวโพสก่อน ปรับ ไม่ไม่ไม่ อยากให้มันเห็นแบบเต็มเลยอะ ต้องขยับมาอีกสักนิดหนึ่ง โอเคได้ละ เดี๋ยวเรามาถ่าย ถ่ายก่อน เออ รูป นี้ อืม น่ารักอยู่ ถึงจะตลกนิดนึง นี่ เราจะพาทัวร์ชั้นนี้นะคะ ชั้นนี้เป็นชั้นบนของคาเฟ่ เมื่อกี้ที่เราไปน่าจะเป็นชั้นล่างของคาเฟ่ อันนี้จะเป็นชั้นบน ชั้นใต้ดินอะเมื่อกี้ แต่อันนี้จะเป็นชั้นบนสุดเลย นี่เราก็จะเห็นแบบ ไม่ มันจะมีจอฉายเพลงมันนี่ของลิซ่าด้วย จอถ่าย ที่ลิซ่าเต้นอะ เราจำชื่อไม่ได้ โอเค ตอนนี้ กำลังสับสนอยู่ว่าจะไปไหนดี นี่มันจะมีระเบียงด้วยนะคะ เอาเข้าไปไม่ได้ ถ้าไป ถ้าไป ถ้าไปรอก็คือแบบไปถ่ายรูปที่ระเบียงนี้คือสวยมาก เราเห็นแบบหลายๆคนไปถ่ายอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตึก ถ่ายแบบแล้วมันจะเห็นหน้าตึกพอดี มันก็เลยสวย ก็คนจะได้รู้ว่าเรามาไง โอเค น่าจะครบแล้วนะคะ ที่เราพาทัวร์ เสร็จแล้วแหละ ห้ารูปแหละ ใช่ไหม ครบแล้วแหละ จบคลิปแล้วนะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันก่อน ตอนนี้เราออกมาจากแมปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงหน้าจอหลัก แล้วก็ไปรับของกัน ก็คือเสื้อนั่นเอง ถ้าเราเข้าไปในแมปนะคะ ก็จะมี ทางเกมก็จะส่งเสื้อมาให้เป็นเสื้อ the same the same อะไรสักอย่าง จำชื่อไม่ได้ละ นี่ก็จะเป็นตัวแบบนี้ น่ารักมาก แล้วก็เท่มาก กดโอเคเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองใส่เสื้อกัน โอเคค่ะ คลิปก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ